คลิปนี้นะครับตามสัญญาที่บอกว่าจะมา รีวิวเรื่องเครื่องสูบน้ำนะเพราะว่าอยู่ สวัสดีครับอยู่กับลุงภาคินนะครับก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะที่มารีวิวเปลี่ยนนาเป็นสวนนะครับก็คลิปนี้นะครับตามสัญญาที่บอกว่าจะมา รีวิวเรื่องเครื่องสูบน้ำนะเพราะว่าอยู่ตรงเนี้ยมันจะเป็น ทุ่งนานะครับทุ่งนาแล้วก็อยู่ในเขตเทศบาลจริงแต่ว่าตรงนี้ยัง ไม่มีไฟฟ้ามาให้นะครับ เดี๋ยวให้ดู เนี่ยนะครับมีเสาไฟฟ้าจริงนะครับแต่ว่าเอ่อตรงเนี้ย เอ่อฝั่งเนี้ยมันยังไม่มีเสาไฟฟ้านะมันก็เลยเอ่อยังขอไฟเกษตรไม่ได้แล้วก็เรายัง เอ่อทำเรื่องปลูกบ้านไม่เสร็จนะครับแล้วก็ ทำให้เรายังขอไฟบ้านไม่ได้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับก็เลยต้อง เอ่อเปลี่ยนจากการที่ เราจะใช้ไฟฟ้านะครับมาใช้ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับในการสูบน้ำนะครับ ครับสำหรับเครื่องยนต์ที่ภาคินใช้นะครับที่ลุงภาคินใช้นะเป็นเครื่องยนต์ ที่ไปซื้อมาจากห้างหนึ่งแล้วกันนะครับที่ขายพวกวัสดุก่อสร้างนะครับก็ ราคาก็จะจะแพงกว่าใน Shopee นิดนึงนะครับใน Lazada นะครับเพราะว่าเรารีบใช้นะครับเราก็เลยไปดูตัวนี้มาก่อนนะครับก็ เพื่อนๆก็ลองลอง ลองดูแล้วกันว่ามัน คุ้มค่าหรือเปล่าที่เราจะใช้ ในเรื่องของการสูบน้ำนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันวิธีการใช้ด้วยครับไป สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวเครื่องสูบน้ำ นะรุ่นนี้ Fonte WP411 เอ่อเบนซินสองจังหวะผสม auto lube นะ อันนี้ก็จะเป็นปั๊มเอ่อชนเครื่องนะ อันนี้ก็แปลงเอ่อหน้าแปลนบ่อนี้นะใช้เอ่อ ท่อนิ้วครึ่งนะแปลงเป็น เอ่อนิ้วสองนะแล้วก็ใส่หน้าแปลนทั้งคู่นะแล้วก็มีซีล ส่วนอันนี้ก็แปลงออกมาเป็นนิ้วสองเหมือนกันนะ ทีนี้เอ่อเดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งาน ก่อนอื่นเขาก็จะมีขวด แบ่งมาให้นะขวดแบ่ง สำหรับผสมน้ำมันนะ อันนี้ก็ใช้ไปหลายทีแล้วก็จะมีรอยเปื้อนนิดหน่อยนะเราก็เปิด ฝา แล้วก็ใส่ น้ำมันเก้าสิบห้านะ เบนซินอันนี้ผมใช้โซฮอล์เก้าสิบห้าเพราะว่า เครื่องมันน่าจะรองรับประมาณนี้นะ ก็กระปุกนี้ก็ประมาณลิตรหนึ่ง แล้วก็จะใส่ น้ำมัน โอโต้ลูปนะเป็นของ สองที นะ ฝาหนึ่ง ใครจะใส่ ครึ่งฝาก็ได้มั้งแต่ว่าผมใส่ฝาหนึ่ง เพราะว่ามันเป็น สองจังหวะรุ่นเก่าแล้ว มันก็จะมีแบบสี่จังหวะที่ไม่ต้องผสมก็มี นะ พอใส่แล้วก็ปิดฝา แล้วก็ทำการเขย่านิดนึง แล้วก็เอาไปใส่ที่เครื่องเดี๋ยวไปที่เครื่องกัน ที่ตัวเครื่องก็จะทำการเปิด ช่องฝา สำหรับใส่น้ำมันนะพอนี้เราเขย่าเสร็จแล้ว เราก็ เปิดฝาแล้วก็เทเลย เทไปในช่องเลย ต่อไปก็เป็นการ ประกอบแป้นหน้าเครื่องนะ อันนี้เราก็ประกอบทำ อันนั้นไปแล้วเราก็ถอดน็อตแล้วก็ เชื่อมได้เลย ข้างล่างมันก็จะมี ฟุตวาล์วนะเขาเรียกอะไรเช็ควาล์ว กันน้ำย้อนนะ อันนี้เราก็มาประกอบ จากนั้นก็ทำการเติมน้ำที่ช่องนี้นะ เติมให้เต็ม อย่าให้มีฟองอากาศ เสร็จแล้วก็ต่อท่อเข้าไป แล้วก็ เติมน้ำด้านบนอีกทีหนึ่ง จากนั้นพอเติมน้ำเต็มแล้วนะ เราก็จะมาตั้ง ให้คันเร่งนะมันเพิ่มมานิดนึง อันนี้ผมก็จะรู้ระยะละว่ามันจะอยู่ประมาณนี้นะ อันนี้ตัวโชค ตัวโชคเราก็จะเอาไว้ประมาณนี้ลงล่างนะแต่ถ้าเราจะเปิด เราก็เอาไว้ล่างแต่เราจะเราจะปิดก็ไว้บนเราก็ไว้ประมาณนี้แล้วก็จากนั้นก็ จะเริ่ม ดึงนะ อันนี้ไม่ติดไม่ติดเราก็เติมน้ำใหม่ อย่าไปฝืนถ้าเกิดว่าไม่มันไม่ขึ้น ครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับเครื่องสูบน้ำนะครับเบนซินสองจังหวะนะครับตัวนี้มันก็จะยุ่งยากนิดหน่อยในการผสม น้ำมัน auto lube นะครับน้ำมันสองทีแต่ว่า มันก็เพียงพอที่จะใช้กับสวนนะครับ ที่ เราต้องการใช้น้ำเราก็ลองคำนวณดูนะครับว่าเราใช้น้ำเยอะหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าเราใช้ไม่เยอะก็ ตัวนี้ก็น่าจะเพียงพอนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ลุงภาคินนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ